ผมเพิ่งย้ายมาทำงานในกรุงเทพได้ไม่นาน ชีวิตในเมืองหลวงเต็มไปด้วยความวุ่นวายและเร่งรีบที่ผมยังไม่คุ้นชิน คืนนั้นผมต้องทำงานล่วงเวลาจนดึก สายฝนเทกระหน่ำลงมาอย่างไม่ขาดสาย ท้องฟ้ามืดครึ้มดูราวกับวันสิ้นโลก เมื่อออกจากออฟฟิศในเวลาเที่ยงคืน ผมจึงต้องยืนรอที่ป้ายรถเมล์ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปรายไม่หยุด หลังจากยืนรอนานกว่าสิบนาที ในที่สุดก็มีแท็กซี่สีขาวเหลืองแล่นมาจอดตรงหน้า คนขับเป็นชายสูงอายุ ใบหน้าเหี่ยวย่นตามกาลเวลา แต่ดวงตายังคงเปล่งประกายใต้แสงไฟถนนที่สะท้อนกับหยดน้ำฝน เขายิ้มให้ผมพร้อมกับเปิดประตู ผมรีบวิ่งฝ่าสายฝนขึ้นรถไปอย่างไม่รีรอ ระหว่างทางคุณลุงชวนคุยเรื่องทั่วไป ถามถึงอาชีพและภูมิลำเนาของผม ผมเล่าว่าผมเพิ่งย้ายมาทำงานที่นี่ได้ไม่นาน ยังไม่คุ้นชินกับชีวิตในเมืองหลวงเท่าไหร่ ลุงยิ้มอย่างเข้าใจ และเล่าเรื่องราววิถีชีวิตในกรุงเทพให้ฟัง บทสนทนาดำเนินไปอย่างราบรื่น ท่ามกลางเสียงฝนที่กระทบหลังคารถ คุณลุงเล่าว่าเขาขับแท็กซี่มากว่า สามสิบ ปี ได้เห็นกรุงเทพเปลี่ยนแปลงไปมาก จากเมืองที่เต็มไปด้วยคลองและสายน้ำ กลายเป็นป่าคอนกรีตที่เต็มไปด้วยตึกระฟ้า รถราติดขัด และผู้คนที่เร่งรีบ เมื่อผมถามถึงประสบการณ์แปลกๆ ในชีวิตขับแท็กซี่ ลุงยิ้มก่อนจะเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อ สิบห้า ปีก่อน ในคืนฝนตก คล้ายๆกับคืนนี้ ลุงเล่าว่าเมื่อ สิบห้า ปีก่อน ในคืนฝนตกหนัก เหมือนๆกับคืนนี้ เขาได้รับผู้โดยสารเป็นชายหนุ่มที่ป้ายรถเมล์แถวสี่แยก ใกล้กับที่ผมทำงาน ชายหนุ่มคนนั้นมีลักษณะคล้ายผม ทั้งรูปร่างและอายุ เขาเพิ่งย้ายมาทำงานในกรุงเทพได้ไม่นานเหมือนกัน เมื่อไปถึงที่หมาย ชายหนุ่มคนนั้นบอกว่าลืมเอาเงินมา ขอลงจากรถไปหยิบเงินในห้องก่อน แล้วจะกลับมาจ่าย ลุงตกลงและรออยู่ในรถ แต่รอเป็นเวลานานก็ไม่เห็นชายหนุ่มกลับมา ลุงจึงตัดสินใจลงจากรถไปยืนรอที่หน้าอพาร์ตเมนต์ ในตอนนั้นบทสนทนาของเราจบลงกระทันหัน เพราะตอนนี้เราเลี้ยวเข้าซอยที่ผมบอกว่าเป็นที่พัก และลุงก็จอดตรงหน้าอพาร์ตเมนต์ของผมพอดี ผมตกใจเล็กน้อย ทั้งที่ผมบอกลุงเพียงชื่อซอยเท่านั้น ไม่ได้บอกบ้านเลขที่ที่แน่นอน ผมถามลุงว่าทำไมลุงถึงรู้ว่าผมพักตรงนี้ ลุงยิ้มและบอกว่ารู้สึกเหมือนเคยมาที่นี่มาก่อน คำตอบนั้นทำให้ผมรู้สึกสับสนและรู้สึกแปลกๆ ผมถามค่าโดยสารจากลุง แต่ลุงกลับตอบมาว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวลุงรอตรงนี้ ด้วยความรีบร้อน ผมไม่ได้สนใจคำพูดที่ลุงพูดออกมาตอนนั้น ผมรีบหยิบกระเป๋าขึ้นมา แล้วก็พยายามหาเงินที่อยู่ในนั้น แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ ผมบอกกับลุงว่าผมหาเงินไม่เจอ เดี๋ยวผมไปเอาในห้องมาให้ ลุงพยักหน้าและยิ้ม จากนั้นผมรีบลงจากรถเพื่อที่จะไปหยิบเงินที่อยู่ในห้อง ผมเข้าไปในอพาร์ตเมนต์ก่อนจะตรงไปที่ลิฟต์และขึ้นไปยังชั้นที่พักของผม เมื่อถึงห้องผมรีบหยิบเงินห้าร้อยไว้ในมือ แต่จู่ๆเรื่องเล่าของลุงก็เข้ามาในหัวผมโดยไม่รู้ตัว ความรู้สึกแปลกๆบางอย่างทำให้ผมเดินไปที่หน้าต่างและมองไปด้านล่าง ความสงสัยเริ่มก่อตัวขึ้น ผมนึกถึงเรื่องเล่าของลุงและท่าทางประหลาดของเขา ด้วยความอยากรู้ ผมหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา และเริ่มค้นหาข่าวเก่า เกี่ยวกับอุบัติเหตุที่ลุงเล่าให้ฟังในแท็กซี่ สิ่งที่ค้นพบทำให้ผมโล่งใจ หายสงสัย พร้อมกับความรู้สึกเหมือนกับผม จมลงสู่ก้นทะเลที่ลึกที่สุด มีข่าวเก่าย้อนหลังไป สิบห้า ปี เรื่องรายงานอุบัติเหตุร้ายแรงที่มีรถบรรทุกพุ่งชนรถแท็กซี่ในคืนฝนตกหนัก มีผู้เสียชีวิตสองราย คือคนขับแท็กซี่สูงอายุ ชื่อสมชาย และผู้โดยสารหนุ่ม ชื่อสมศักดิ์ใจดี อายุ ยี่สิบห้า ปี ที่เพิ่งย้ายมาทำงานในกรุงเทพได้ไม่นาน ผมตกใจเมื่อเห็นชื่อของตัวเอง นายสมศักดิ์ใจดี ฝนยังคงโปรยปรายไม่หยุด ในขณะที่ผมเริ่มตระหนักถึงความจริงอันเจ็บปวด ผมและลุงคนขับแท็กซี่ต่างเสียชีวิตในอุบัติเหตุเมื่อ สิบห้า ปีก่อน และเราต่างติดอยู่ในวัฏจักรของการเดินทางในคืนฝนตก โดยไม่รู้ว่าเราได้จากโลกนี้ไปแล้ว